สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องคนริมโขง Channel นะครับ วันนี้ก็พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูรีวิวนะครับ งานโครงสร้างนะครับ หลังคานะครับผม หลังคาลูซิ่งนะครับ แล้วก็โครงเหล็กนะครับ ซึ่งทำขึ้นด้วยงบประหยัดนะครับ แต่ยังไม่ได้เอ่อรวมยอดสรุปให้ฟังนะครับ แต่ว่าประหยัดแน่นอนนะครับ เพราะว่าพากันทำเองครับนะครับ ตอนนี้เหล็กแพง พัสดุก่อสร้างแพงนะครับผม ถ้าถ้าจ้างช่างนี้ก็คงไม่ไหวนะครับ ก็เลยนะครับตัดสินใจทำทำเองนะครับ เป็นเป็นพื้นที่ในวัดนะครับ พากันทำเองแล้วก็ช่วยกันนะครับ ซื้อแต่ของนะครับ ทั้งพระทั้งโยมก็ช่วยเหลือกันนะครับ ตอนนี้คือมันเสร็จเสร็จโดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บของนะครับผมทำเป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับ อาจจะเป็นจอดรถ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆในช่วงหน้าฝนนะครับ ที่ผ่านมาก็ตรงนี้เดินมาครัวก็จะเปียกนะครับ เปียกฝน เชื่อมต่อกับหลังคาเดิมนะครับ เหล็กยอมรับว่าแพงนะครับแต่ช่วงนี้นะครับผมก่อสร้างนะครับ แต่ก็ด้วยการร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายในการจ้างนะครับผมช่วยเหลือกันนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวให้รีวิวให้ชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ